สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TPR Channel ผู้หญิงชอบเกมกันด้วยนะคะทุกคนมาเกมนี้เราก็จะเล่นกันแบบ1
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
vs 4แล้วก็ไม่มี skin ปืนด้วยนะคะทุกคน EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ 2 แล้ว มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาลงที่พีกัน ถ้าไม่ลงพีก็จะลงที่ <laughs> ลงพีนี่แหละ ใกล้ถึงแล้ว โอ้ยเราลงช้าอยู่นะเนี่ย ไม่เป็นไรมีคนลงช้ากว่าเราเยอะเลย มาจ้า มาค่ะทุกคน เมืองพีก็คือเมืองเดือดเหมือนเดิมเลย ปืนอะไรนะเนี่ย โอ้ไม่มีปืนนี่ เดี๋ยวสกา อุ้ยมีคนโดดฝั่งนู้นด้วย แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ โอ้นี่ไง เพิ่งเกิดเหรอจ๊ะ นี่แน่ตุยไปเลย สวยเลยนั่งยิงเป็นแบบ นั่งยิงเป็นปืนช้าได้เลยนะคะทุกคน เอ้ยแป๊บนึง อ้าว ก็นึกว่าคนเจอ <coughs> โอ้
Kill.
โอ้ยไม่นะ มีคนในนี้นะคะทุกคน เมื่อกี้เราเห็นแต่เขาไปไหนเราก็ไม่รู้อ่ะ โอเค เดี๋ยวมาซ้ำเขาก่อนดีกว่า โอ้ เมื่อกี้แบบ
Triple kill.
<coughs> ช่วงนี้แบบไม่สบายนะคะทุกคน <coughs> อุ้ย มีโทก้อนด้วย โอเค โอ้ย อุ้ย ยังไม่พันยาเลย ว้ายยอมใส่ตัวเอง อุ้ย ไม่เอานะ อุ้ย แล้วไปล็อกตัวล้ม อุ้ย ไม่นะ อ้าว ใช้ปืนไกลแบบนี้หมดตี้ไปเลยจ้า โอเค เกือบตาย โอ้ ดีนะมีโทก้อน โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้มา6คิวแล้ว โอ้ พอดีเลยมีโดนมา ข้างหน้ามี1ตัวนะคะทุกคน ในโดนเขาบอกว่ามีอยู่1ตัว ตอนนี้ขออนุญาตมาดูกรอบแป๊บ อุ้ย เข้ามาเลยนี่ อ้าว จะมาฟาร์มของไม่ดูคนเลยเหรอจ๊ะ ชิปอัปเกรด โอเค เดี๋ยวขอดูปืนที่เหมาะกับชิปอัปเกรดก่อน ส่วนตัวยังไม่ค่อยชอบแบบสกาเท่าไหร่นะคะทุกคน แต่ว่าก็ เดี๋ยวมาดูก่อน ถ้าเกิดไม่มีปืนอะไรก็จะใช้สกาเนี่ยแหละ อุ้ย ได้2ได้ชิปอัปเกรดมา2อันแล้ว กระสุนเยอะเกิน ถึงกระสุนจะเยอะแค่ไหนก็ใช้หมดภายในแป๊บเดียวนะคะทุกคน โทก้อนเนี่ยโอ้โหกระสุนหมดไวมาก เอ้ยเดี๋ยว เอ้ยซื้อไม่ได้ เอ้ยกดได้ไปเลย โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเอาสกาดีกว่าค่ะทุกคนไปเอาปืนเดิมของเรา7 คิวแล้วอุ้ยคนลดไวจัง อุ้ยเสียง โอ้โหแล้ว ก็นึกว่าจะแบบ เข้ามาใกล้ๆนี่แน่ ใช้ทัศยะก็นึกว่าจะใช้ทัศยะมาชาร์จ ที่ไหนได้ ใช้ทัศยะไปให้ไกลกว่าเดิมโอเคค่ะทุกคนไม่เอาสกาแล้วเราเจอ M14 แล้วนะคะทุกคน โอเค การที่เราไม่มี skin ปืนเนี่ยคือแบบ ปืนที่มีชิปอัปเกรดก็คือสำคัญมากนะคะทุกคน <coughs> โอ้ขออภัยด้วยนะคะทุกคนพอดีว่าเป็นแบบ พอดีว่าไม่สบายนิดหน่อยนะคะทุกคนก็เลยอาจจะมีแบบ เหมือนมีอะไรติดคอนิดหน่อยก็ขออภัยด้วยนะคะทุกคน แต่อาจจะดูไม่ออกกันหรอกเพราะว่าเราแบบใช้แบบแอปดัดเสียงอยู่แล้วนะคะทุกคน อ้าวพี่ชายโทรมา พี่ชายโทรมา แป๊บหนึ่งนะพี่ แป๊บหนึ่งนะพี่ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ หนูเห็นคน สวย อุ้ยแรงมาก โอ้โหตอนนี้ของเราครบเกือบหมดแล้วค่ะทุกคนตอนนี้ขาดแค่ อะไรเนี่ย ไอ้สโคปใช่สโคป พี่เขาโทรมาถามอาการแหละไม่ได้รับสายแต่เมื่อวานละ อ้าวเก็บของไม่ได้ อ้าว เหมือนจะมีคนมา เห็นแวบๆหรือว่าเราตาฝาด หรือเราหิวคิวเกินไปปะเนี่ย อ้าวเมื่อกี้เหมือนจะมีคนฝั่งซ้ายฝั่งนี้ค่ะทุกคนแต่ว่าเหมือนเราจะ ตาฝาดไปเองแหละ โอเค เก็บของต่อ เก็บของใน airdrop ต่อดีกว่า <coughs> โอ้ยเสลดติดคอแม่นะ <coughs> ไป ที่ไม่เอายาเพราะรอยาใหญ่นะคะทุกคน มา โอ้โหของเต็มกระเป๋าเลย ไปไหนดีเนี่ยไปบิมาซากิดีกว่าค่ะทุกคน มาซากิ กลางเกมน่าจะเดือดอยู่แหละ จริงๆนอกจากพีก็มีเบิงบิมาซากินะคะทุกคนที่เรามองว่าค่อนข้างที่จะเดือดเลย ไม่บิมาซากิก็เมืองแบบลงสีนะคะทุกคนไม่ลงสีก็ตรงไหนก็ได้ที่เป็นวงฟ้า มันมีศพตรงนี้ด้วยแต่ว่า ไม่รู้ว่าศพเขาฆ่ากันนานหรือเปล่า ไม่มีคนจริงๆเหรอเนี่ย โอเคงั้นตัดไปตอนมีคนดีกว่าค่ะทุกคน โอ้มันนานเกินไปแล้ว นี่นั่นไง นั่นไง เจอคนแล้ว ไม่รู้ว่าเขายิงใครอยู่ เห็นขึ้นสีแดงแค่ฝั่งเดียวนะคะทุกคน เขายิงอะไรไม่รู้อ่ะ อ๋อ เขายิงคนชุบกันหรือเปล่านี่ไง ใช่ไหมเนี่ย อ๋อ อุ้ยไอ้บอลเป็นอะไรเนี่ยตั้งไม่เข้าติดเลย นี่แน่ นี่แน่ สกายเลอร์เหรอจ๊ะ <coughs> โอ้ย เฮ้ย เจอคนอีก โอ้โห กด skill ไม่ติดอีก สวย ตายหมดค่ะทุกคน เออไม่ เอ้ย โทก้อน เอ้ย M14 ของเรา มีคลิปอัปเกรด ไม่รู้ว่าจะไปใส่กับอะไรนะคะทุกคน เพราะว่า M4 ของเราก็เวล3เรียบร้อยแล้วอ่ะ เอ้ย เอ้ย พอจะตายก็ตายง่ายอย่างนี้เลยเหรอ อ้าว จะตายก็ตายง่ายแบบนี้เลยหรือ แล้วเราได้กี่คิวแล้ว เมื่อกี้เราได้กี่คิว